คาเนโลรั้งเบอร์ 1อีกครั้ง หลัง WBA อัปเดตแรงกิ้งพิกัด 168 ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซอดีตเจ้าของแชมป์ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทไร้ข้อโต้แย้งทุกสถาบันยังถูกจัดให้อยู่อันดับสูง แม้เพิ่งเสียเข็มขัดให้กับทางเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด เมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุด WBA ได้อัปเดตแรงกิ้งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม และจัดให้คาเนโลขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของรุ่นพิกัด 168 ปอนด์ โดยอยู่รองจากแชมป์โลกเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด และแชมป์เฉพาะกาลโคเซ อาร์มันโด เรเซนดิส ที่เพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์ชนะ Caleb Plant เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา การขยับครั้งนี้ทำให้คาเนโลเบียด Bektemir Melikuziev ลงไปอยู่ในอันดับที่ 2 ตามมาด้วย Jermall Charlo ฮัมซาซีลาดและแพลนส์ที่ตกมาอยู่อันดับที่ 5 ส่วนรายชื่อที่ตามมาอัดแน่นไปด้วยดาวดังทั้งดีโก้ ปาเชโก เอสกาบาลังกา และทางคาลัมซิมสัน อย่างไรก็ตามชื่อที่หายไปคือเลสเตอร์มาติน อดีตมือ 3 ที่เพิ่งเสมอกับทาง Christian Mbilli แชมป์เฉพาะกาล WBC ในรุ่นเดียวกัน ในไฟต์ร่วมรายการคาเนโลคอฟอร์ด และเชื่อว่าเขาถูกถอดออกเพราะขึ้นชิงแชมป์ของอีกสถาบัน แต่โอกาสรีเทิร์นแรงกิ้งยังเปิดกว้างหากไม่ได้แชมป์สำหรับสถาบัน IBF จะเป็นสถาบันต่อไปที่จะประกาศแรงกิ้ง ซึ่งไม่น่าจะได้เห็นชื่อของคาเนโลขึ้นเบอร์หนึ่ง เพราะว่าทางสถาบัน IBF มักเว้นตำแหน่งนี้ไว้ เว้นแต่นักชกจะชนะไฟต์ตัดเชือก ล่าสุด Osleys Iglesias เพิ่งชนะน็อกวลาดาเมียร์ชิกิน ไปเมื่อเดือนกันยายนทำให้คาดการไว้ว่าคาเนโลจะถูกจัดเป็นมือวางอันดับที่ 2 รองจากอีเกลเซียสนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ